ผักสลัดหัวใหญ่ๆหัวงามๆ หัวเดียวเต็มกะละมัง
สลัดที่เห็นนี่ เป็นสลัดที่ปลูกแบบ ปลอดสาร ปลอดสาร 100% เลยบ่มีส่วนผสมของเคมีปน ปลูกจากปุ๋ยขี้งัว
หลังจากที่เฮาตัดผักเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาล้าง การล้างผักนี่ ต้องล้างให้สะอาด เพราะว่าอิหยัง ถึงเฮาสิปลูกแบบปลอดสาร บ่มีสารพิษ บ่มีเคมีอิหยังเลย แต่ขี้งัวมันอาจจะมีพยาธิก็ได้ ดังนั้น เฮาจึงต้องล้างผักให้สะอาด การล้างผักที่ถูกวิธี เฮาต้องล้างผักสลัดนี่ทีละใบ ข้อยเห็นหลายๆคนเวลาเขาล้างสลัด เพิ่นสิหั่นเป็นชิ้นๆก่อน แล้วก็ล้าง การเฮ็ดแบบนั้นมันอาจสิถูกอยู่ แต่ว่าก็บ่ทั้งหมด ผัก ถ้าเฮาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วล้าง มันสิสูญเสียวิตามิน เฮาสังเกตบ่ว่าผักที่หั่นแล้วเอาไปล้าง มันสิจืดๆ เพราะว่าวิตามินมันหายไปเกือบหมดแล้ว ดังนั้นเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ ตัดตูดมันออกแล้วก็แยกเป็นใบๆ แล้วก็ล้าง ล้างไปทีละใบ ล้างผัก อย่าล้างรอบเดียวเด้อ ต้องล้างสองสามน้ำพุ้นล่ะ ล้างให้มันสะอาดอีหลีเลย เพราะว่าพยาธิอยู่ในผักนี่ เฮาแนมบ่เห็นด้วยตาเปล่า ล้างจนเฮามั่นใจพุ้นล่ะ นี่คือด่างทับทิมหรือเบ๊กกิ้งโซดา คุณประโยชน์หลายหลาย ร้อยแปดพันประการพุ้นละ เอามาล้างผักนี่ ขจัดสารพิษตกค้างที่อยู่ในผัก แล้วก็กำจัดพยาธิ ล้างกับน้ำสะอาดเด้อจ้ะ เฮากะผสมลงไปในน้ำเลย หลังจากนั้นเฮาก็เอาผักที่เฮาล้างแล้วสองสามน้ำนั่นน่ะ มาแช่ลงในน้ำที่ผสมด่างทับทิมนี่ได้เลย แช่ไว้ 5 นาที 10 นาที แช่ไปเลยจ้ะ หลังจากที่เฮาแช่จนได้ที่แล้ว เฮาก็เอาขึ้นจากน้ำ ถ้าเฮาอยากให้ผักสลัดเฮาสดกรอบ เอาผักสลัดไปแช่ในตู้เย็นจ้ะ กรอบหวานถูกใจอีหลี อยากกินสลัดแซ่บๆ กรอบๆ อย่าปล่อยให้มันเฒ่า กินกันตอนอ่อนๆ เลย ถ้ามันเฒ่าแล้วมันขม สลัดเขียวนี่ปลูกง่าย บ่ค่อยมีหนอนมีแมง เมืองไทยเฮาก็ปลูกได้ แล้วก็คนไทยก็นิยมกินอยู่ อยากมีสุขภาพแข็งแรงก็หันมากินผักกันหลายๆ เนาะจ้า บ้านนี่ก็กินกันเป็นกะละมังเลยจ้า